เนี่ยครับน้ำท่วมเยอะเลยครับกลางตัวอำเภอเทิงเนี่ยนะครับ ไม่เคยท่วมนะครับ ตอนนี้ หนักเลยครับไปจนถึงน้ำอิงเลยครับ โอ้ถนนนี่ ท่วมสูงเลยครับ คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับ น้ำตอนนี้เริ่มที่จะท่วมสูงเลยนะครับในเขตย่านเศรษฐกิจแล้วก็ใจกลางเมืองของอำเภอเทิงแห่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่ สำคัญนะครับเป็นย่านใจกลางเมืองซึ่งตรงนี้น้ำก็เพิ่งจะเริ่มเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็สูงขึ้นต่อเนื่องบางจุดนะครับสูงมากกว่าหนึ่งเมตรถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจุดนี้ไม่เคยเกิดน้ำท่วมมา เลยนะฮะแล้วเพิ่งเกิดมีน้ำท่วมในตอนนี้น้ำปีนี้ค่อนข้างมากแล้วก็น้ำจากที่ผมไปสำรวจอยู่ที่อำเภอเชียงคำก็ไหลมาค่อนข้างเยอะน้ำลาวนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านบนคือแม่น้ำอิงจากจังหวัดพะเยาก็ไหลมาสมทบทำให้พื้นที่อำเภอเทิงตอนนี้น่าจะ จมน้ำไปเลยนะครับน่าจะ เสียหายแล้วก็ระดับน้ำก็ยังคงเพิ่มต่อเนื่อง ในพื้นที่นะครับ คุณผู้ชมนี่เป็นอำเภอเทิงครับ สถานศึกษาวิไลการอาชีพ แล้วก็ด้านโน้นครับ ต้องใช้เรือท้องแบนนะครับกลางที่ว่าการอำเภอเลยครับ ด้านหน้า ตรงนี้ครับ ตัวอำเภอเทิงตอนนี้คือจมน้ำไปหมดแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับตัวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้ มีน้ำท่วมสูง เนี่ยครับ บนถนน หนึ่งศูนย์สองหนึ่งด้านหน้าจะไปหนึ่งศูนย์สองศูนย์ เนี่ยครับไม่เคยน้ำท่วมหนักขนาดนี้เลยนะครับ ที่อำเภอเทิง เข้าไปในหมู่บ้านจะ ท่วมหนักกว่านี้แล้วก็ไหลเชี่ยวครับหลายๆจุด